สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ล่าสุดวอลเลย์บอลเวิลด์เพจหลักสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ได้ทำการเก็บรวบรวมสถิติแบบเรียลไทม์ของผู้เล่นที่เข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ในครั้งนี้นะครับ โดยแบ่งเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนรวมสูงสุด ผู้เล่นเสิร์ฟดีที่สุด มือเซตที่ดีที่สุด ผู้เล่นที่ตบได้คะแนนสูงสุด ผู้เล่นบล็อกดีที่สุด ผู้เล่นที่ขุดบอลจากพื้นได้ดีที่สุด รวมไปถึงผู้เล่นที่รับลูกตบได้ดีที่สุด ซึ่งจากสถิติทั้งหมดดังกล่าวที่ปรากฏว่า พิมพิชยาก๊กรัมย์ติด top five ที่สุดของโลก ณ เวลานี้สถิติด้านผู้เล่นที่เสิร์ฟดีที่สุด ด้วยสถิติเสิร์ฟเอส 6 คะแนน ตามหลังอันดับที่ 1 เดียดูนะครับ จากสหรัฐอเมริกาทำไป 8 คะแนนเท่านั้น สำหรับสถิติด้านอื่นๆที่สาวไทยติด top ของโลกนะครับ อย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีก็รั้งอันดับที่ 9 ของโลก ผู้เล่นที่ทำคะแนนรวมสูงสุดนะครับ และกัปตันผู้พรพันธ์เกิดปราดมือเซตที่ดีที่สุด อยู่อันดับที่ 8 ของโลกนะครับ อันนี้ก็เป็นสถิตินะครับของน้องบีมที่หนึ่งเดียวในไทยนะครับที่ติด top five ในการเสิร์ฟดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับที่ทีมสาวไทยมีคนติด top five ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเชียร์กันต่อนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติแคนาดา เวลา 20 นาฬิกานะครับ ทางช่อง Workpoint ช่อง 23 นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตให้ฟังเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ